สวัสดีสมาชิกชาวเหรียญพายทุกท่านนะคะครูดาเพิ่งลงมาจากภูเขาริมทะเลเนาะนั่งสมาธิพอดีลูกศิษย์ถามพอดีเลย จองรถยังไงครูดาก็จะมาดูให้เลยเดี๋ยวหนูแชร์มาเลยลูกน้องปลา
แชร์แล้วไม่ใช่เหรอครู
หนูแชร์แล้วลูกแต่หนูยุบหน้าจอจ้ะเดี๋ยวขณะที่หนูยุบหน้าจอหนูรอครูดาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาภาพครูดาออกไปก่อน คือครูดาจะบอกอย่างนี้นะคะมีพี่สมาชิกในกลุ่มอะค่ะคือลิงก์ที่ครูดามาวางให้เนี่ยได้นะคะเพราะพี่เขามาจากห้องไลน์ใหญ่อะค่ะแล้วก็เป็น GCV เนาะซึ่ง มีรายละเอียดเพียบเลยตอนนี้คือครูดาถามเข้าไปอะค่ะเมื่อกี้นะปลารอแป๊บหนึ่งนะลูกครูดาถามเข้าไปว่ารถที่จองกันเนี่ยที่นี่คือกลุ่มทูต
ค่ะ
GCV ที่ได้ไปประชุมเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะวันที่4ที่5ที่ผ่านมาก็ไปเจอกับท่านดร.โพคิน นะคะ ครูดาเขาเลยถามไปให้ว่าเขาจองที่ไหนก็มีท่านหนึ่งบอกว่าเขาจะมีห้องจองกับครูดาแต่ตอนนี้ปิดไปแล้วค่ะตอนเที่ยงวันนี้ต้องรอประกาศค่ะว่าจะมีเปิดจองรอบ3ไหม ครูดาอันนี้ท่านผู้พันโกศลตอบมาครูดารอความชัดเจนแบบไม่ต้องหมุนเสาหลัง 10-11 ตุลานี้ครับ อ๋อ ค่ะ ทีนี้มีท่านบอกว่าขออนุญาตส่งข้อมูลเรื่องจองรถครับ ตอนนี้ยังจองได้อยู่ครับคันนี้จองได้อยู่ท่านเพิ่งจองไปหมายความว่าเพราะท่านเป็นพระนะคะ พระไม่เนาะ อันนี้สีขาวสีเขียว จองห้องไหนคะให้คนใดรับผิดชอบรวบรวมรายชื่อสั่งจองครับ อ๋อแล้วส่งให้มาครับงั้นเดี๋ยวจะรบกวนให้หลวงพี่ท่านส่งเดี๋ยวกำลังติดต่อคนรับรายชื่อจองอยู่ครับนี่ค่ะอันนี้ก็อย่างที่ครูดาบอกขอให้สมาชิกท่านนะคะเข้าห้องไลน์กลุ่มจังหวัด เพราะอย่างครูดาเนี่ยครูดาเป็นแค่ ครูดาอยู่ต่างประเทศแต่ครูดายังมา เนาะคือครูดาเป็นแค่ส่วนกลางที่แบบ รับข้อมูลเนาะแล้วก็เช็คให้นะคะแต่ในแต่ละจังหวัดเขาจะมีข้อมูลของแต่ละจังหวัดซึ่งเขาได้ตั้งอยู่แล้วรายกลุ่มของแต่ละจังหวัดเดี๋ยวครูดาถ้ามีจังหวัดเดี๋ยวครูดาหามาให้อีกทีแต่เขาจะมีการสแกนจะเข้ารายกลุ่มจังหวัดคุณต้อง มีโปรไฟล์ที่ชัดเจนนะคะ เนาะอันนี้ค่ะโอเคเดี๋ยวครูดา งั้นให้ครูดาขอให้ครูดาอะไรนะคะ เห็นบางคนบอกว่าเขาปิดรับจองแล้วค่ะนี่เป็นตัวอย่างการสั่งจองครับจะขออนุญาตสั่งจองด้วยค่ะจะทำบุญถวายวัดหมายตรงประเด็นครูดารับด้วยหลวงพี่เดี๋ยวขอถวายวัดเหมือนกันนะคะ ขอให้ครูดาให้คนดูแลเรื่องการสั่งรายชื่อจองคนหนึ่งไม่เช่นนั้นมันจะสับสน ไม่เป็นระเบียบครับ และให้พิมพ์ตามตัวอย่างจะเอากี่คันก็ได้ไม่จำกัดครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บข้อมูลโอเค อันตามนี้เดี๋ยวครูดาจะค่ะตามนี้นะคะ แล้วก็จองนี้ก็คืออยู่ที่ราคาเหรียญพายนะคะ ก็คือถ้าเป็นเงินไทยก็9 ล้านนะคะ 9,965,123 บาท คันหนึ่งก็นะคะไหนไม่ใช่สิ โอ้ยครูดาพูดผิดครูดาพูด อันนี้คือราคาเหรียญพายตอนนี้อยู่ที่9 ล้านเพราะดอลลาร์มันตกลงมาตอนนั้น 11 ล้านเห็นไหมปลา ตอนนี้แล้วผ่านมาก็ 10 ล้าน
ค่ะครู
ตอนนี้เหลือ 9 ล้านแล้วนะคะ ต่อเหรียญ เพราะฉะนั้นเขาขายอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 0.06 พายไม่ถึงครึ่ง ก็ครึ่งพายอ่ะ ไม่ถึงเข้าใจไหมปลา
ค่ะครูเข้าใจค่ะ
เออ อยู่ที่ราคารถอยู่ที่5,979,007 บาทนะคะ เอ้ยไม่ใช่5 ล้านสิหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้ยครูดาพูดอะไรวันนี้ก็บอกแล้วครูดาเพิ่งลงมา ก็เจอมึนๆหลังไม่เยอะ
<laughs>
ราคาอยู่ที่500,000นะคะ คันละ597,900นะคะ7เดี๋ยวครูดาสั่งจองให้ถวายวัด3 คันเลยเนี่ย วัดไหนเนาะเดี๋ยวครูดาต้องเลือกแล้ว อันนี้นะคะ ราคานี้เนาะตอนนี้ถ้าเหรียญอยู่ตรงนี้ โอเคอารมณ์ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูของน้องปลากันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูของน้องปลาว่า
ค่ะครู
ก็อย่างที่เขาบอกอ่ะเดี๋ยวปลาลองดูซิว่าอ่ะลองดูซิว่าอันนี้หนูอยู่ของจังหวัดอะไรคะนี่
อันนี้มันเป็นกลุ่มจองรถค่ะครูในลิงก์ที่ครูส่งมาให้นะคะ
อ๋อในลิงก์ที่ครูส่งไปใช่ไหมอยู่กลุ่มจองรถ
ค่ะ
ลำดับ
ค่ะ
ก็อยู่ตั้ง486 คนตรงนั้น 46 ท่านจอง2 คันในรายชื่อมี1คันครับขอบคุณมากครับ ในรายชื่อมี1คันขอบคุณมากครับหนูลองดูซิ
หนูพิมพ์ชื่อหนูไปเลยใช่ไหมคะครู
อ๋อหนูพิมพ์ชื่อของหนูไปเลยก็ได้แล้วดูข้างบนก่อนเดี๋ยวดูข้างบนก่อนเลื่อนไปดูข้างบนให้ครูดาก่อน ก็คือลิงก์ที่ครูดาวางไว้ให้ในเฟซที่ครูดาโพสต์อะนะคะโอเคเห็นไหมคะ
ค่ะค่ะ
ลำดับเนี่ยเพิ่มอีกค่ะนะก็คือ เราต้องดูก่อนนะคะว่ารายละเอียดข้างบนนะเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่เขาเปิดจองให้กี่ท่านในกลุ่มคือรอบนี้เขาบอกว่าเต็มแล้วอะค่ะ แต่ทีเนี้ยมันจองอยู่ที่ตรงนี้ลำดับที่419น่าจะให้500คันรู้สึกถ้าครูดาจำไม่ผิดอะค่ะ500ท่านเนาะ
เต็มแล้วเหรอคะครู ห้ามันอยู่ลำดับที่554แล้วครู
อันก็หนูลองส่งไปเขียนไปตามที่ครูดาวบอก หนูชื่อปาวินคือคนที่จะจองได้นี้นะคะต้องผ่าน
ค่ะ
KYC แล้วอะค่ะคือ KYC มันจะสามารถซื้อได้เหรียญเข้ากระเป๋าตังค์แล้วอะค่ะปาวินาอะไรเงี้ยแล้วก็บ้านเลขที่ค่ะ แล้วถามว่า แล้วก็ถามไปบ้านเลขที่แล้วก็ถามไปว่ายังจองได้ไหม นะคะก็เขียนหนูเขียนไปข้างบนก่อนปาวีนานะเขียนไปว่าสวัสดีค่ะ ยังจองได้อยู่ไหมคะถ้าจองได้ต้องข้างบนก่อนสิคะ ข้างบนนั้นข้างบนที่ไหนแต่ละคนวันนี้เหนื่อย นะคะ
<giggles>
ตั้งแต่เช้ามาก็กดไปหน้าปาวีนาสิคะตัวปอปลานะคะแล้วก็เขียนว่าสวัสดีค่ะไม่ทราบว่านางจองได้ไหมถ้าจองได้
ค่ะ
ดิฉันปรารถนาจะได้1คันค่ะสั่งจอง1คันนะ แต่ถ้าไม่ได้สวัสดีสอเสือไอ้ช่างมันเถอะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวอย่างที่หลวงพี่บอกเมื่อกี้เดี๋ยวครูดาจะหาตัวแทนมารวบรวมให้นะคะครูดายังไม่อยากรับทำอะไรเองเลยตอนนี้ครูดาวุ่นวายกับมนุษย์โลกเยอะก็เลย <laughs> ค่ะ มาแล้วนั่นไงสมาชิกที่ไม่มีรายชื่อให้ติดต่อประธานจังหวัดของท่านให้ทำการสั่งจองให้นะคะภาคตะวันออกปิดรับจองแล้วค่ะจบ ไม่ต้องแล้วไอ้ปลา
จบ
เห็นไหมคะมาแล้ว
จบแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือนี่แหละค่ะครูดาบอกแล้วว่าแค่คิดก็มาเลยเนาะคือเราต้องติดต่อจังหวัดหนูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูว่าลายของจังหวัดหนูอยู่เดี๋ยวต้องขอ
อ๋อ
เดี๋ยวครูดาจะขอไปในกลุ่มนะคะให้ท่านผู้ใหญ่ส่งลายของแต่ละจังหวัดมาให้อะค่ะลายกลุ่มนะตามนี้นะคะ
ค่ะครู
ก็แหม
ครูปามีกลุ่มของจังหวัดปาอยู่เดี๋ยวปาจะเข้าคลิกเข้าไป
งั้นก็เข้าไป หนูแคปหน้าจอนั้นก่อนสิคะ วิธีทำแคปหน้าจอเนี่ยค่ะแคป แล้วก็ส่งเข้าไปใน ส่งเอาไปที่ไลน์กลุ่ม นะคะ
ค่ะ
เอาเร็วๆ
ในกลุ่มจังหวัดของปาใช่ไหม
ก็อยู่ในจังหวัดเราแล้วก็เปิดเลยก็ทำไมไม่ตามในจังหวัดเราไม่ค่อยอ่านข้อมูลน่ะ อ้าวส่งข้อความเขียนก่อนเพราะเธอส่งแล้ว
อื ม
ยังมันเร็ว ไม่ทันเขียนก่อนสวัสดีค่ะยังสอเสือหน่อยเหอะสวัสดีนะแบบปวดลูกกระบาลเห็นแล้ว
<giggles>
จะมองผ่านอยู่นะเอาสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าในห้อง ยัง สอเสือดอเด็กอะแท้สวัสดีแล้วก็ถามว่านี่ลูกศิษย์กูดานะคะก็เนี่ยค่ะแต่ละวันที่พวกเราโค้ชทั่วโลกเนี่ยมาช่วยสมาชิกชาวรากหญ้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะขอให้ทุกท่านเข้าใจวันนี้เล่นใช้ครูดาหมดแรงต้องไปชาร์จแบตอยู่หน้าริมทะเลนะคะ2 ชั่วโมงเลยอะ สวัสดีค่ะอย่างเดียวเลยฟังครูดาพูด สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าในห้อง
ค่ะ
จองรถได้ไหมคะตามภาพที่ส่งมา
ทราบว่า
เอาเถอะเขาบอกไม่ก็ไม่นะจริงๆไม้เอกในห้องช่วยไปเปลี่ยนเป็นไม้เอกหน่อยเดี๋ยวเขาแบบงงภาษาไทยเรียนจบปไหนไม่ทราบว่าในห้อง
แต่ว่า
ก็คือถ้าเขาทำเองไม่เป็นไรแต่พอดีครูดาอยู่นะก็เอาตามนี้ไม่ทราบว่าในห้องนี้เราจองรถได้ไหม ได้ไหมคะ ส่งไปเลย แล้วก็ส่งภาพที่แคป ส่งไปภาพที่แคป ช้าอีก
โอเค
ไม่รู้ตั้งค่าอะไรจะมือถือแต่ละคน
ครู
ช้าแล้ว โอเค ช้าแล้วเดี๋ยวมีคนตอบมันจะทำให้ไม่เข้าใจ เนี่ยค่ะ ส่งไป
ส่งแสดงเอาครู
อ่ะไปแล้วขี้เกียจคือเดี๋ยวโมหงุดหงิดอีก ก็เนี่ยค่ะส่งไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครู ส่งไปแล้วค่ะ
เขาจะได้รู้นะคะ ทุกท่านเขาจะได้รู้ว่าคืออะไรที่เราพูดถึง เพราะว่าน่าจะ นี่ไง นี่ไง เลื่อนลงไป ข้างล่างหน่อย อันนี้คือภาพใช่ไหม นี่ไง อย่าเพิ่ง
ค่ะ
อย่าเพิ่ง นี่ อย่าเพิ่ง เนี่ยท่านกิตติพงษ์เนี่ยคือหลวงพี่
อืม
หมายความว่าเราอยู่กลุ่มหลวงพี่ก็อยู่ในกลุ่มนี่ไงเขาจองกันน่ะ เราก็เขียนไปเลยนั่นไง ข้างบนเอาเลื่อนขึ้นไปให้ครูดาดูหน่อยสิ ไม่รู้เรื่องเลยสมจิตมาเพชรเอาเขียนไปเลยส่งไปเลยค่ะจบ ถ้าแล้วก็เขียนอันแบบสุภาพหน่อยถ้าจองได้ ขอจอง1คันค่ะ แล้วก็ชื่อที่อยู่เราจบอารมณ์นี้ ต่อไปอ่ะช่วยกรุณาเช็ครายจังหวัดหน่อยเหอะ